ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวที่นะครับท่านผู้ชม เมื่อนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาหาปู่ยอดอีกเทื่อหนึ่ง นะครับหลังจากที่ปู่ยอดนะครับ เอ่อเฮ็ด นะครับเส้นไหวนะครับผีที่มาบอกเลขบอกหวย นะครับซึ่งก็ หลายหลายหลายงวดแล้วล่ะแต่ว่าปู่ว่าท่านได้เฮ็ดเนาะก็กำหนดการก็จัดไปแล้วมือ สิบห้าค่ำนะครับเดือนห้า นะครับงานก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับอืม ก็เมื่อวานแอดก็ลงความความฝันของปู่นะครับที่เพิ่นฝัน นะครับว่ามีเอ่อฝันดีว่าสั่นนะครับมาเมื่อคืนนะครับมื้อนี้วันที่แปดเนาะเมื่อคืนเพิ่นก็ฝันอีกนะครับอืมฝันให้แอดตกใจเล่นๆ <laughs> ว่าตัวเลขเปลี่ยนว่าสั่นโอ้ยนะครับอืมก็เป็นความฝันเนาะนะครับท่านผู้ชมเบิ่งแล้ว นะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าเลขปูนี่ผิดมาสองงวดแล้วได้นะครับจังไดก็ อย่าเฝ้าเสื้อแอดทั้งหมดนะครับแล้วก็ปูเว้าก็ใส่สติ พิจารณาเบิ่งเจ้าของนำแน่มักจังค่อยตามนะครับบ่มักก็ผ่านเด้อนะครับบ่ต้องคอมเมนต์นะครับอ่ะผู้บ่มักอ่ะผู้มักคอมเมนต์มา <laughs> เนาะนะครับเพราะว่าแอดไทย ช่องแอดเป็นช่องหาแนวทางนะครับฉะนั้นตัวใดที่มันเป็นตัวเลขมีแนวทางแอดก็สิไปหามาฝากเนาะ อย่างของปูนี่ครับ บ่แม่นว่าบ่เคยเข้านะครับเข้ามาแต่ว่าหลุดไปแล้วสองงวดนะครับนอกนั้นก็เข้าหลายกว่าหลุดนะนะนะครับก็เลยมาตามให้ นะครับผมมาอยู่กับปูแล้วนะครับสวัสดีครับปู
ครับสวัสดีครับ
ครับอืมเอาท่านผู้ชมสังเกตเราเองเนาะอ่ามื้อนี้มาแปลกๆอยู่ได้ <laughs> อันตัวเก่าหาบ่เห็นนะ <laughs> นะครับเป็นยังไง หลังจากที่บวงสรวงแล้ว
หลังจากบวงสรวงแล้วเมื่อคืนบวงสรวง ฝันว่าอีนางหนึ่งมันซื่อจังไดบ่ได้ถามซื่อ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่น บ่ได้เมื่อบ่อยากเมื่อถ้าอยู่น้ำปูก่อนจักสามมื้อ
อืม
อายุก็อยู่ที่ละเว้ยว่าซั่น โอ้กระเทินได้อยู่แล้วให้หนูกอดปูแหน่จักหน่อย
ครับ
โอ้กอดจังไดคนหลายสิบ่อายเข้าตี บ่แล้วกับลูกกอดพ่อลูกกอดปู
อืม
หลานกอดปูไผสิว่าจังไดก็ว่าไปติละ
ครับ
วันนี้เพิ่นก็เลยมากอดข้อปู กอดทางหน้านี่ล่ะกอด กอดหมองข้อ มันว่าปู่กอดหนูขึ้นแน่ปู่ก็เลยเอามือกอดเอวเพิ่น
อืม
ยกขึ้นปู่ยกขึ้นก็ยกเพิ่นขึ้นแบบนี้ ดังเจ้าของเนี่ยไปอยู่ในซอกนมมัน
อืม
กลิ่นหอมขมิ้น อย่าฝ้าวท่านเอาออกเด้อปู่เพิ่น
อ้าว
อย่าท่าฝ้าวท่านเอาออก ปู่ดมเบิ่งกลิ่นหนูก่อนก็เลยดมเบิ่ง ดมเบิ่งแล้วมันเป็นกลิ่นขมิ้น เป็นกลิ่นขมิ้น
ครับ บ่แม่นแป้งคือซุมื้อ
บ่แม่นแป้งคือซุมื้อ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยอีหล่ามึงท่าขมิ้นบ่เออท่าขมิ้น เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วละ ได้กอดซ้ำนี่ก็พอแล้วละให้หนูอยู่นำแน่เด้อจักสามมื้อ เอออยู่ก็อยู่แต่แต่ว่าใส่ชุดสีแดง แดงแจ๊ดเลย
ครับ
ก็เลยหูเมื่อหลังจากจากปล่อย เศร้ากอดหูเมื่อขึ้น โอ้ฝันตัวนี่ ตกใจเบิดว่ามันมันเรื่องจริงอยากอายอยากอายหมู่บ่แม่น
โอ้ยได้กอดผู้สาวก็ยังอยากอายอยู่เนาะ
ก็เลยตอนกอดกับคนหลายเนาะบ่แม่นคนน้อยก็บวงสรวงแล้วใหม่ๆว่าซั่น
อืม ครับ
ปาแนมาเมื่อคืน
ขึ้นถัดมา
คืนนี่ล่ะเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ บ่ไอ้ไอ้อีกตัวหนึงเด้ที่ปู่ว่าอิหยังก็ไปไปเฮ็ดนาแหมฝนตกอะมาคืนถัดมา
อ๋อไอ้นั้น บัดนี้หลังจากเอนางเสื้อแดงไปคืนหลังมานั้น ก็จะเป็นคืนวันที่หก แม่นบ่
ครับ
คืนวันที่หกฝันว่าไปเฮ็ดนาฝนตกน้ำท่วม ท่วมทด ก็เลยว่าสิขวมห้วยไปฟังผุ่นมันขวมบ่ได้สิบาดนี้ฝนมันตกแห้ง
อืม
น้ำท่วมทดท่วมถนน โอ้ยบ่หานไปดอกเว้ยย่านน้ำปิวลงห้วย ย่านพัดลงห้วยก็เลยบ่ไปไปยืนอยู่เสมอนั้นก็เลยกลับมาหน้ากลับมาหมองหน้าดำ ป้าโถเข่ากูคือมางามไว้แท้
อืม
ดำได้สองสามมื้อเข่าแตกกอบักใหญ่
ครับ
บ่ท่านใดหอดใส่ปุ๋ยว่าซั่นมันคืองามแท้ ก็เว้าอยู่หนาวบาดเนี่ยว่าฝนตกหนาวสงสัยสิเปิดพัดลมหลง หนาวฝนตกถึกหนาว
โอ้ย
โอ้ยกลับไปบ้านไปหาผ้าห่มก่อนว่าซั่นก็กลับมาบ้านมาฮอดบ้านก็หูเมื่อ
อืม
ก็ฝันดีฝันเห็นน้ำ
ฝันเห็นน้ำฝันดีแม่นบ่
เอ่อฝันดีฝันเห็นน้ำฝันเห็นข้าวเต็มหน้านี่ดี
อ๋อ
เคยฝันจังซี่มันเคยได้
อ๋อผู้ลางคนถามมาเด้เคยได้นะเลขตัวใดปู่คนนะ
โอ้ยมันเคยได้สิผ่านมานั่นแหละ
อ่า เลขหยังก็สร้าง
เออ
ถ้าฝันแนวนี้ แสดงว่าเลขที่ปล่อยไปโอเคเข้า
มันเคยได้หรือว่าปล่อยไปแล้วหรือบ่ทันปล่อยมันเคยได้นะฝันอย่างที่มันเคยได้
อ่า อืม แต่ย้อนเข้าไปมือมือแรกมือเบื้องสวง มียิ่ง มากอด ขออยู่สามมือ กอดกับเก้าอยู่สามกับสามสามเก้าบ่ปู่
อันนั้นบ่ว่า
บ่ว่าบ่
อ่า เพราะว่ามาเมื่อคืน
ครับ
มาเมื่อคืนฝันว่า เจ้าที่ตาสนางเพิ่นให้เลขแม่นว่าซั่น เจ้าที่ตาสนาง
ตาสะนาง
เออตาสะนาง ก็อยู่ในบริเวณนี่ล่ะตาสะนาง เทิงเขานี่ บ่ได้บ่ได้อยู่ไกล นี่อยู่หม่องเขามอๆนี่แหละ เป็นกุฏิตาสนาง บาดแน่ก็พวกคนใหญ่ๆโตๆผู้นั้นก็มาขอเลขผู้นี้ก็มาขอเลขเพิ่นก็ขอน้ำตาสนางนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นได้จังไดก็บ่ฮู้นำเพิ่น
เอา
บ่ฮู้นำเพิ่นก็เลย เข้าไปเบิด ก็เลยบะลองไปขอเพิ่นเบิ่งก่อนหน้าเพิ่นว่าตัวใด จังไดเล่าปูเลขมันสิเป็นจังใดมันเป็นตาได้อยู่ติ เออได้บ่ได้บ่ฮู้ดอก แต่ว่าเลขนั่น แปดสี่เก้า เพิ่นว่า
เอา
แปดสี่เก้า เอาละอันสามห้าเก้าอันเด้ อู้ก็แล้วแต่หมู่สูโตไว้เพิ่นว่าก็ของเฮามันแปดสี่เก้าเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ย
เอาแล้วบาดนี้ แล้ว มีเท่านี้บ่ เอออันสามเก้านั่นของโตมันสามสามเก้าแต่ของเฮามันหนึ่งสามเก้า แต่ว่าอย่าไปเล่นเถอะ หนึ่งสามเก้าหรือสามสามเก้าอย่าไปเล่นเถอะเล่นสามเก้าตัวเดียวก็พอ แสดงว่ามันได้ที่นอปูนอเฮาก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า เฮาก็บ่ฮู้คือกันแต่ถามเฮาเฮาก็บอก ก็อย่าไปเชื่อผู้เฒ่าเถาะผู้เฒ่ามันสามหัว ให้สังเกตเบิ่งผู้เฒ่านี่มีสามหัวสุคน
อ้าวคือว่ามีสามหัวครับ
ก็คือคอยเนี่ยหัวสามหัวน่ะ
อืม
หัวหนึ่งกับหัวงู หัวสองกับหัวหมอ หัวที่สามคือหัวขโมย ก็ให้ระวังเอา
ไว้เฒ่าสำนียังสิมีหัวขโมยอยู่บ่
นี่
บ่ อืม
ขันเฒ่าเซ่อเศร้าไห้เศร้าหน้าได้หัวละหกร้อย
อืม
แต่พวกหัวหมออยากได้หัวละเจ็ดแปดหมื่นหัวละแสน
ครับ
ต่อเดือน
ใช้ปากกาปูเด้อ
เออ
ให้ให้ระวังคนเฒ่าสามหัว
อืม
ครับ
หัวที่หนึ่งคือหัวหมอ หัวที่สองคือหัวงู ชกบ่เลือก หัวที่สามคือหัวขี้ขโมยลักบ่เลือก
เอาขึ้นแปดสี่หก
เอาเขียนผิด
เอา
สิเขียนเลขเก้าได้นี่
เอา โอ้
นี่ลงขอดลงมา อืมเอาต้องเขียนผิดนี่
เอาปูเขียนผิดนะครับท่านผู้ชมเนาะเออเอา นะครับจริงๆเนี่ยปูเอาในแปดสี่เก้านะครับพ่อให้มาเขียนนี่เป็นแปดสี่หกเสยว่าซั่น นะครับอืมไอ้หนึ่งไอ้สามเก้านะครับเพิ่นว่าหนึ่งน้ำเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ เออนะครับไอ้นี่ก็เป็นเลขที่ปูเพิ่นฝันเมื่อคืนเนาะนะครับพิถือนะครับก็อยู่กับท่านผู้ชมนะครับอืม บ่แม่นอยู่กับแอดเด้คือคือจะว่าอยู่กับท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมเป็นคนสื่อไหม
ผู้ใดเสกก็อยู่น้ำผู้นั้น
อ่านะครับ
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร ครับ เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้รูปแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา